กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านหนองหมู หมู่บ้านนี้รายล้อมด้วยทุ่งนา ป่าไผ่ และสวนมันสำปะหลังเขียวชอุ่ม ชาวบ้านเล่าลือกันมานานว่า ในป่าละเมาะท้ายหมู่บ้าน มีหมูป่าเจ้าถิ่นตัวหนึ่ง ชื่อมันคือ ไอ้คุณ ไอ้คุณตัวนี้ว่ากันว่า ฉลาดนัก ฉลาดกว่าหมูทั่วไป ใครวางกับดักยังไง มันก็หลบได้หมด กลางวันไม่ใครเห็น แต่พอตกค่ำมันจะโผล่มากินมันสำปะหลังชาวบ้าน กัดแตะพังเป็นแนวยาว ใครเจอก็กลัว ใครก็จับไม่ได้ สุดท้ายคนเริ่มลือกันว่า ไอ้คุณมันไม่ใช่หมูธรรมดา แต่มันคือหมูผี ในหมู่บ้านมีชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงกำ ใครๆก็รู้ว่าลุงกำแกเป็นคนปากเก่ง ชอบคุยโต แถมคอทองแดงเหล้าขาว วันหนึ่ง ลุงกำประกาศกลางวงเหล้าว่า คืนนี้กูจะจับไอ้คุณให้ดู จะหมูจริงหมูผี ปืนกูยิงได้หมด ชาวบ้านก็หัวเราะ ครึ่งเชื่อครึ่งขำ แต่ลุงกำเอาจริง คืนนั้นแกหอบขวดเหล้าครึ่งลิตร กับดักเก่าๆ แล้วเดินเข้าทุ่งนา หาที่ซุ่มใกล้ๆทางที่ไอ้คุณมันชอบผ่านมา ดึกแล้ว ลมหนาวพัดมาเบาๆ เสียงจิ้งหรีดร้องระงุม ลุงกำนั่งกอดปืนไม้เก่า มืออีกข้างถือเหล้าซดแก้หนาว ไม่นานแกก็เริ่มเคลิ้ม หนังตาหนักจนเผลอหลับไป แล้วเสียงก๊อบแก๊บก็ดังขึ้นจากพงไพรลุงกำลืมตาขึ้น เห็นเงาดำตะคุ่มคุ่มเดินเลียบร่องมัน ในหัวคิดทันที ไอ้คุณมาแล้ว ลุงกำค่อยๆยกปืนขึ้น ประคองให้แน่น หายใจลึกแล้ว เปรี้ยง เสียงปืนดังลั่นกลางทุ่ง เสียงหมู่บ้านแตกตื่น ไก่ในเล้าตื่นขันกันระงม รุ่งเช้า ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนก็พากันมาดูว่าจะได้กินหมูป่าแจกกันหรือเปล่า แต่พอไปถึงที่ ไม่เจอหมู ไม่มีรอยเท้าหมู ไม่มีแม้แต่ขนหมู มีแต่ป้ายประกาศขายที่ดินของตาเปีย ข้างทางโดนยิงจนแหว่งไปครึ่ง ใกล้กันมีรูกระสุนเจาะทะลุเสาไฟไม้เก่าๆ ลุงกำยืนเกาหัวทำหน้าเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ แต่พอชาวบ้านถาม แกก็ยังคุยต่อไม่หยุด เมื่อคืนกูเจอไอ้คุณจริง ยิงเกือบได้แล้ว มันหลบฉิว ไอ้คุณมันไม่ใช่หมูธรรมดา มันหมูผีแน่นอน จากวันนั้นมา ตำนานไอ้คุณหมูผีเจ้าถิ่นก็ถูกเล่าต่อกันไปเรื่อยๆ ใครผ่านทางนั้นจะเห็นป้ายประกาศขายที่ดินแหว่งครึ่ง รูกระสุนยังฝังอยู่ในเสาไฟ เป็นหลักฐานว่าคืนนั้น คนเมายิงเงาเสาไฟเอง สุดท้ายไม่มีใครจับไอ้คุณได้สักที ก็แน่ละ เพราะไอ้คุณมันไม่มีอยู่จริง มันอยู่ในหัวลุงก่ำตอนเมาเท่านั้นเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หมูผีไม่ได้น่ากลัวเท่าคนเมายิงมั่ว ใครผ่านบ้านหนองหมู ถ้าจะกลัวอะไร กลัวลุงก่ำเถอะ